ครับพี่น้องอ้อย5 เดือนนะครับดูความสูงได้เท่าไหร่แล้ว ตอนนี้อ้อย5 เดือนเราอยู่ที่เมตร80นะเมตร80นี่ครับอ้อย5 เดือนเมตร 80นี่ฮะเมตร80นี่
นะคะ เดี๋ยวแป๊บนึงค่ะ
เมตร80ปีมีกี่เดือน
12 เดือนค่ะ
12 เดือนเป้าหมายเราเหลืออีก7 เดือนเนาะ
ค่ะเพราะนี้วัน
เวลาเรามีอีก7 เดือน
นี้5 เดือน
นะฮะผมตั้งเป้าไว้นะครับความสูงของอ้อยผมจะเอาแค่4 เมตร นะความสูงแค่4 เมตรพอเพราะว่าถ้าเกิน4 เมตรมีโอกาสล้มเนาะมีโอกาสล้มแล้วดังนั้นเราจะให้อาหารเขาตามสเต็ปแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะพออายุสักเดือนที่6เราก็จะตอนเขาละเราจะตอนเขาพอตอนปุ๊บเดี๋ยว มันจะมีหน่อรุ่น2ขึ้นมา หน่อรุ่น2ขึ้นมามันจะเร็วมากเพราะว่าเราให้หยุดโตละเราให้หยุดโต หยุดสูงหยุดสูงทีนี้พออยู่สูงอะไรเกิดขึ้นครับพี่น้องนี่ครับ ลำเขาเริ่มใหญ่ ลำเขาเริ่มใหญ่นะลำเขาจะ
เทียบได้ไหมคะ
เทียบกับ กระป๋องกาแฟก็แล้วกันเนาะนี่ นะ สูสีนะกระป๋องกาแฟใหญ่กว่าหน่อยนึงนะใหญ่กว่าหน่อยหนึ่งแต่ว่าต้องเข้าใจว่าให้เครดิตเขานิดนึงว่าเขาอายุแค่5 เดือนเนาะ นะเดี๋ยวครั้งหน้านะครั้งหน้าผมจะมาเริ่มตอนละอีก2 อาทิตย์เนาะอีก2 อาทิตย์ผมจะเริ่มตอน จะเริ่มตอนเขาละ
ด้านหน้าที่เห็นนี่ก็ไม่ธรรมดานะคะพวกเรา
ครับและทีนี้การลอกกาบมันดียังไงมันดีเรื่องของแสงเข้าถึงพอแสงเข้าถึงปุ๊บ จะทำให้ คลอโรฟิล ขยายขึ้นนะปุ๊บมันก็จะขยาย ลำต้นนะขยายลำต้น ขยายลำต้นมากขึ้นเพราะการล้มแล้วก็แสงเข้าถึงแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือช่วยเรื่องของพวกแมลงนะพวกแมลงพวกเพลี้ยไฟ พวก เพลี้ยแป้งนะพวกนี้ที่มันจะแฝงอยู่ในกาบและมันก็จะออกด้วยแล้วก็ที่สำคัญนะครับเราจะได้ ตัวคุมวัชพืชก็คือใบอ้อยเนาะและที่สำคัญไฮไลท์มากกว่านั้นเราจะได้อาหารได้ปุ๋ยอินทรีย์ชั้นดีอย่างดีเลยนะเราก็ย่อยสลายด้วยควิกแล้วก็คาสวะพัด ฉีดรวมกันย่อยสลายแล้วก็เติมแร่ธาตุและจากนี้อีกไม่นานพี่น้องไม่นานเกินรอเดี๋ยวไส้เดือนก็จะขึ้นมาทำงานของเขานะก็จะเติมแร่ธาตุนะ
เหมือนผู้การบอกนะคะ ในช่วงของไลฟ์สดก็คือ จากข้างล่าง ตอนแรกๆเขาโตขึ้นมานี่มันเล็กเนี่ยหน่อเนี้ยค่ะผู้การเนี่ยหน่อตรงนั้นนะคะ
ใช่ ใช่ใช่
แล้วพอเขาสูงขึ้นมานี่หน่อกลางในข้างในเนี่ย
นี่ไง
แล้วที่ว่าเล็กแล้วพอโตขึ้นมาปุ๊บเขาใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น
ใช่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 นี่
ถ้าเทียบอะค่ะผู้การเทียบกระป๋องแป้ง
ดูนี่ตัวนี้ครับแต่เล็ก นิดเดียวเนาะ
เอ้ยกระป๋องแป้งขออภัยค่ะกระป๋องกาแฟ
นะ เนี่ย
ค่ะ
พอสางใบอ้อยเนาะพอสางใบอ้อยนี่ค่อยเริ่มใหญ่เนี่ยค่อยเริ่มใหญ่นะ
เนี่ยนะคะเนี่ยจะชัดเจน
โอเคเรายังมีเวลาอีก7 เดือนเนาะ 7 เดือน
ค่ะ นี่ก็คือ
โครงการ2 ไร่100 ตัน อย่าบอกว่าทำไม่ได้
แล้วจากแปลงของเราเนี่ย
ถามว่าทำได้ยัง
จากการดูด้วยสายตาเนี่ยผ่านไหมคะในแต่ละกอของเขาอ้อยตาเดียวของเรา
ผ่านครับผ่านผมถือว่าผ่านนะครับเพราะว่าถึงแม้เราสะดุดเรื่องหนอนนกอตอนนี้เดี๋ยวเรา อีกสัก2 อาทิตย์เดี๋ยวเราเปลี่ยนปุ๋ยนะ เปลี่ยนปุ๋ยคือหยุดยอดให้มันโตเดี๋ยวมันจะแทงขึ้นมาอีก
เพราะว่าการโตของเขานี่ประมาณกี่หน่อคะผู้การ
ผมตั้งคือสวยงามสุดคือ15หน่อไม่เกิน20หน่อต่อ1กอ ถ้าเกิน20หน่อแล้วมันเริ่มแน่นละเราจำเป็นที่ต้องหักหน่อเล็กๆทิ้งเพราะว่าไม่งั้นมันจะเสียเวลาในการที่จะแทงขึ้นมา
เพราะผู้การบอกว่าต้องการแสง
ใช่ดังนั้นแล้วพี่น้อง เราจะทำเกษตรที่ผลผลิตสูงอย่างเงี้ยเราจะต้องควบคุมแปลงของเราให้ได้นะควบคุมแปลงของเราได้แต่ถ้าเราทำอ้อยแล้วเยอะๆแล้วเราอาศัยจำนวนเยอะๆเนี่ยหนึ่งเรื่องของต้นทุนเราจะสูงวันนี้เราจึงเชิญชวนให้พี่น้องทำน้อยได้มากนะทำน้อยได้มาก ไม่ต้องทำเยอะแต่ผลผลิตที่เยอะอันเนี้ยถึงพี่น้องจะอยู่ได้ถ้าพี่น้องทำเยอะเกินแรงพี่น้อง ต้นทุนมันจะสูงสุดท้ายพี่น้องจะอยู่ไม่ได้หลักการมีแค่นั้นเองครับผม
แล้วก็ผู้การบอกว่าเราต้องมีใน4องค์ประกอบ
ใช่4องค์ประกอบความรู้ที่สำคัญที่สุดในการทำโครงการ2ไร่100 ตัน1ความรู้นะ2แรงงาน นะแรงงานเราต้องมีนะแรงงาน3ทุนต้องพร้อมและ4ที่ปรึกษาผมเป็นที่ปรึกษาของโครงการนี้และวันนี้กล้าพูดอย่างเต็มปากเต็มคำว่าโครงการปลูกอ้อย2ไร่100 ตันคงไม่มีใครรู้ดีเกินผมละเพราะผมเป็นเจ้าของโครงการผมพร้อมที่จะเป็นที่ปรึกษาให้กับพี่น้อง ที่จะเข้าระบบโครงการนำร่องปลูกอ้อยโครงการ2ไร่100 ตันระบบผู้จัดการมันครับผม
แล้วถ้าพี่น้องสนใจต้องการปรึกษาสอบถามผู้จัดการมันนี่ติดต่อได้อย่างไรบ้างคะ
ก็โทรมาหาผมสายตรงเลยนะครับ 0819725012 ครับโทรมาปรึกษาได้เรายินดีให้คำปรึกษาเป็นพี่เลี้ยงให้พี่น้องครับจนจบฤดูกาลครับผม
แล้วก็ในช่วงนี้อยากฝากอะไรถึงพี่น้องบ้างคะผู้การในช่วงของบรรยากาศตอนนี้ได้ทราบข่าวว่าตอนนี้พายุเข้าเนาะนะฝน
ก็ ช่วงนี้เข้าสู่กลางฤดูฝนแล้วนะครับพี่น้องฝนมันจะเข้ามาแรงแล้วก็เป็นพายุเข้ามาทำให้ฝนติดต่อตกติดต่อแล้วก็ตกหนักในบางพื้นที่ดังนั้นเราก็ควรจะเข้าไร่เกือบทุกวันโดยการที่ระบายน้ำออกช่วงนี้ให้ระบายน้ำออกเลยไม่งั้นเดี๋ยวน้ำเข้าไป แช่อ้อยไม่ดีมันจะทำให้การระบบการคายในการ ดูดซับน้ำไม่ดีทำให้อ้อยเจริญเติบโตช้าและอาจจะทำให้เกิดเป็นเชื้อราและเน่าในที่สุดได้นะเป็นเชื้อราได้ดังนั้นช่วงนี้วิธีหนึ่งก็ระบายน้ำและตรงไหนที่มันมีใบเหลืองหรือว่า มีปัญหาเรื่องของโรครากเน่าโคนเน่า พี่น้องสามารถใช้เมทาลาซิลป้องกันก็ได้ ตัวนี้ก็จะเป็นไปอีกตัวหนึ่งตัวช่วยนะครับพี่น้อง
ตอนนี้ก็คือให้เรามาระวังเรื่องน้ำ
ใช่ครับ ก็ระบายน้ำออกได้เลยนะครับ
ค่ะ
นะโอเค
ถ้าในส่วนของพี่น้องปลูกอ้อยเนาะ
ครับ
ก็ฝากพี่น้องติดตามด้วยนะคะทางเพจ
ครับฝากช่องทางเพจผู้จัดการมันใน YouTube แล้วก็ YouTube ผู้จัดการมันหรือ
YouTube ช่องผู้จัดการมันคาสวาแล้วก็เพจ Facebook phujatkanmun .com ค่ะ
ครับผม
แล้วก็เว็บไซต์ค่ะ www phujatkanmun .com Line Official ของผู้จัดการมัน Line แอดผู้จัดการมันนะคะ
ครับ
ก็ฝากติดตามด้วยนะคะ
ครับโอเค
ก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรเนาะ
ไม่มีอะไร อ้อยงาม
ค่ะ ก็ฝากความห่วงใยถึงพี่น้องด้วยนะคะรักษาสุขภาพแล้วก็ เข้าไร่ด้วยโดยด่วนนะคะช่วงนี้
ไปดู
เพราะว่าดูบรรยากาศนะคะโดยรอบนะคะครึ้มมากเลยก็วันนี้เราไลฟ์สดวันพุธใช่ไหมคะผู้การวันนี้วันที่อะไหรคะ
ใช่ วันนี้วันที่18นะฮะ วันที่18นะ เราให้มาดูอ้อย เพราะว่า ปกติเราจะไลฟ์ทุกวันพฤหัส แต่ว่าพอดีพรุ่งนี้ติดภารกิจเราเลยมาให้ดูก่อน1วัน
ค่ะอันนี้ก็ดูเขานะคะอันนี้คือผลงานจากที่เราย่อยใช้คาสวา
ใช่ใช่ใช่
ควิกกับคาสวาพัทใช่ไหมคะ
สามารถลองให้พี่น้องดูข้างใน
นี่นะคะ
สวยงาม
นี่จากการที่เราย่อยสลายใบอ้อยนะคะที่เราสางใบอ้อย ที่นี่คือจากที่สภาพ แล้วก็ โดยรวมของเขาค่ะ แล้วก็คุมหญ้าก็มีขึ้นมาเล็กน้อยค่ะพี่น้อง ไม่ได้ทำการรบกวนอ้อยของเรา โอเคเรียบร้อยค่ะแล้วพบกันใหม่นะคะพี่น้อง ต่อไปจะเป็นเรื่องราวอะไรนั้นฝากติดตามด้วยค่ะกด Subscribe กดกระดิ่งด้วยขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ